ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อNitecore นะครับรุ่น P20 V2 นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็คือ แจ้งอาการก็คือน่าจะทำตกนะครับ ก็ตอนนี้ทำการถอดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ถอดออกมานะครับมาซ่อม ตัวคอยแม่เหล็กภายในนะครับ คือที่ถอดมาเนี่ยมันแตกนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมเข้าไปก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ทีนี้นะครับก็อันนี้ผมก็จะแจ้งบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวเนี้ยถอดยากมากๆนะครับเลยทำให้เกิดริ้วรอยจากที่ตัวไฟฉายเยอะแยะมากมายเลย ก็ไม่ถึงกับเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นรอยรอบๆนะครับ นี่นะ ไม่งั้นมันถอดไม่ออกอะพี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ถอดออกมาให้ดูนะ โรงงานเขาใส่กาวมาเยอะมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ทำให้ถอดออกยากมากนะ เนี่ยนะครับมันก็จะมีร่องรอยการขูดขีด นะครับ นั่งถอดอย่างเดียวเนี่ย ถอดอย่างเดียวเนี่ย3 วัน บิดไม่ออกบิดไม่ออกบิดไม่ออกพยายามขยับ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 ออกมานะครับ กาวมันเยอะมากนะพี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ที่มุมซ้ายบนนะ กาวเยอะมากจริงๆนะครับ เยอะกว่าตัวอื่นๆเยอะมากนะครับเลยทำให้เกิดริ้วรอยนะ ส่วนอื่นๆก็อันนี้ก็ริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ ก็คงจะใช้งานมาพอสมควรนะครับ แต่ก็พยายามทำให้เกิดริ้วรอย น้อยที่สุดนะตอนที่ซ่อมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวไฟฉายนั้นกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ แสงจริงจะไม่บือนะครับมันจะไม่กระพือนะเวลาไฟฉายที่ อยู่ ใกล้กล้องนะครับแสงมันจะออกกระพือนะครับ แต่ก็เป็นแค่บางตัวนะบางตัวก็ไม่เป็นสำหรับที่ ส่องเขาเรียกอะไร ส่องไฟผ่านกล้องนะครับ บางตัวก็เป็นบางตัวก็ไม่เป็นนะครับ มันเป็นคลื่นความถี่นะ นี่นะครับ เป็นคลื่นความถี่ แต่พอเราเปิดแรงสุดนะครับมันก็จะไม่เป็นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเบาแสงลงนะครับ มันก็จะเป็นนะครับ อันนี้แสงเบาสุดนะครับนับ1 2 3มี3ระดับแสง ผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันมีกี่ระดับแสงน่าจะ3มั้ง นะครับแล้วก็กดค้างเป็นสโตปนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายแนว tactical นะครับก็คือ สวิตช์ไม่เปิดอยู่นะครับสวิตช์ไม่ได้เปิดอยู่นะแต่ว่า สามารถกดเข้าไฟ strobe ได้ทันที ครับ strobe ก็จะเป็นไฟที่แรงสุดนะครับ แสงจริงจะไม่กระพือครับ แต่ถ้าพอเราผ่านเขาเรียกอยู่ไกลกล้องหน่อยแสงการกระพือของแสงก็จะลดลง นะครับ หรือเราหัน เม็ดไฟไปทางอื่นนะครับ การกระพือก็จะน้อยลงเหมือนกันนะครับ มี3ระดับแสงนะครับกดค้างเป็นสโตปนะครับ ไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันอื่นๆหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ได้ศึกษาเรื่องโหมดเลยนะครับ ก็กดเท่าที่ก็กดได้นะครับ ก็ โอเค สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับรุ่นNitecore รุ่น P20 นะครับ ก็เตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายแล้วก็พี่ท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ครับยินดีให้บริการครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-4232399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นครับสวัสดีครับ